สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการ generate code มาแล้วนะครับ เราก็ copy code ไปนะครับ แบบนี้ พอแล้วเราก็ไปเปิดนะครับ ในส่วนของตัว PowerPoint นะขึ้นมานะ ในกรณีที่จะเรียก Visual Basic มานะครับ เราก็กด Alternate F9 ก็ได้นะครับ แบบนี้ เขาก็จะขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีกดแล้วไม่ขึ้นนะครับ กดแล้วไม่ขึ้นเลยเนาะ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Option นะครับ แล้วก็เลือกที่ Customize Ribbon นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกในส่วนของตัว Developer นะครับแบบนี้ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เขาก็จะขึ้นในส่วนของตัว Developer มาแล้วนะครับ แบบนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปกด Visual Basic นะครับ แบบนี้ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแปะโค้ดเข้าไปนะ ก็ไปที่ Insert นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ไปเลือกที่โมดูลนะครับ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับได้แล้วนะครับ แบบนี้ก็ทำการกด Run ไปนะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับ เราก็กด Run ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำการสร้างในส่วนของตัว PowerPoint มาได้แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็มาทำการแต่งหน้าเขากันนะครับ ก็มาเลือกในสไลด์ที่ต้องการนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของตัวดีไซน์นะ แล้วก็ไปเลือกตรงดีไซเนอร์ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกในรูปแบบที่ต้องการได้เลยนะครับ เช่นอันนี้นี่นะครับ แล้วก็เลือกทีละอันนะครับ มันก็ค่อยๆใส่ไปนะครับ เรียบก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ